จะไม่ยุ่งเขาค่ะให้เขาทำเองตอบเองแล้วก็จะทำบ้านเองต่วังงานคนเยมากย <c oughs> ังเลีเเเเ้ยงเยอะปแล้วม่พงี้เอก็เลยช่วยอัดวิดีโอให้เขาเผื่อเขาจะมีตรงจุดนบ้านอาจมีดีเลยบ้างนิดหน่อยแต่ก็พยายามเก็บหมดการเลี้ยงกินเยอะอมาก พอเรียนทำลายแล้วเรียนจบห้องนี้ต้องขี้ห้องหนึ่งต่ตอบางทีมันไม่มีเวลาทานเขาต้องมีขนมไว้จังค่ายมาให้เขาฟังเองทำเองทุกอย่างแม่ทำเพียงแค่ Inside Source เตรียมอาหารให้ช่วยดูตารางเพราะว่าที่นี่ไม่มีปรินเตอร์ทุกอย่างต้องเช็คจากเม่งเช็คจากโทรศัพท์ตลอดน้องไม่มีปรินเตอร์ก็จะตาา้องแล้วก็ทำงานสอง ถือสารพัดอุปกรณ์อไอทีสามารถช่วยได้เพราะบางทีถ้ามีตัวเดียวมันจะไม่สามารถเรียนก็ส่งหรือถามตอบได้เลานะอ,อีกที่หนึ่งคือต่ออุปกรณ์ให้เขาค่าะเพื่อความปลอดภัยน,นอกจากนั้นคือให้เรียนเองตอบเองทุกอย่างเหนื่อยไหมเหนื่อยแทนเหนื่อยแทนแต่ก็สนุกดี ทำให้เรารู้ว่าเขาเราียนกันอย่างนี้นี่เองเรียนในห้องเรียนก็เรียนอย่างนี้นี่เองก็หอส่วนควรเนาะบางวันดีค่ะตัวเขาการการสอนตื่นรุนมากเลยเด็กต้องกระตื่นร้ตนตลอดเวลาต้องผลไปหาข้อมูลถามตอบตลอดทุกวิชาแค่แชั่วโมงต้องถามตอบตอลอด

เสร็จปุ๊บก็หมดแรงหลับเลยตินะเวลาเรียนออนไลน์ที่บ้านเนี่ยเราจะเห็นแล้วจริงๆแล้วเนอเรียนเนี่ยขาเรียนกันยังไงถามกีว่าเป็นยังไงกีบอกก็ย่างงี้แหละเรียนยางงี้แล้ว่า สุดๆเนกันเนาะสุดยอดเลกันนะโอเค้ the page ่โคส่วชหน่งสอสามหากจอละ่นอน Primary Appear Usually Teeth จะจะเผอไม่ได้เลยนี <upper. S 2> ต้องคอนซ e เ t ตตลอดเราไม่ดู Teacher จะเรียกห Hi, <buddy. S 2> ่าเม่อไรเตอบเมื่อไหร่ทุกอย่างมันมีสครอ <Our primary S 2> น <need S 2> แล้วก็มี <to track. S 2> คะแนนในการ mm hmm. รดแอคทิวิตี้อย่ในห้องเรียนด้วย okay. เด็กเด็กต้องช่วยตัวเองเยอะพอสมควรเราไม่เราไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปช่วยกัาเขาทั้งทำเองเขียนเองตอบเองเรียนเองคอนซีนท์เองแตให้เขาช่วยเองมากที่สุดท้อพอใจกุญใจเพราะ,ะเวลาที่เขาเรียนในห้องเรียนก็ไม่มีใครช่วยเขาอยู่แล้วแม่ก็เลยปล่อยปล่อยทุกอย่าง ตามสบายเขียนเองทำเองแล้วต้องอุปกรณ์ให้อาจจะช่วยไทยรูปส่งกันบ้านทางในให้<อ>ดูน้องจีนก็โตขึ้นใหญ่ขึ้นนัดที่ชอบต้ออยากต้องทำให้ทันเวลาให้ตววลาค้างกันบ้านไม่ได้ค่ะการบ้านมันจะมาถุกเร็ นี่คือขิงโขดที่แม e ่ไม่ให้น้องกิฟเรียนพิเศษเลยให้น้องกิฟเรียนที tense, ่ห้องเรียนบางทุนทุนเรียนเองแม่ว่าแค่นี้สำหรับเดบางสามเบื่อโขดอันนี้ความคิดเห็นของแม่เองนะไม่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 ผิดที่บ้านอื่นจะมีพิเศษแต่สำหรับแม่แม่ว่าแม่โอเคทั้งนี้แหละให้น้องท่านนี้แล้วก็อ่านสื่อเอา เขาจะได้มีเวลากินมีเวลาดูทีวีมีเวลาดูไรครันมีเวลาเล่นไปเที่ยวมีบ้างไม่ได้ว่าผจะต้องเรีนพิเศษออนไลน์ตลอดเวลาไม่เหลือไม่ให้เรียนพิเศษเลยแล้วตั้งใจเรียนในห้องเรียนแล้วก็ท,กทกกกบทวนเพื่อนๆกิทุกคนก็กระตือรือร้นนะทุกคนกระตือร้อนานป ในห้องเรียนไม่มีคัาเ, <Yes. S 1> เด็งเงียบเลยเสียงเด็กจะดังมากในการถามต,าตอตตบถามตอบโจ๊กโจกโช๊กหมดย่มไปกันเ <Bye bye. S 2> ลยค่ะบ๊จะรบกวนคร